Come here, come here นั่นน่ะ
ตัวนี้คือ
หมัดที่ว่าเขามี
You sit.
อ๋อ
ตัวอย่างแกตัวอย่างมาให้ดู
โอเคโอเคอันนี้
ใช่
Yes, many, many.
ไม่นี่มี
And
นะ
red one like this.
ไอตัวสีดำกับตัวสีแดง
What is it?
Pill
Pill.
for him one pill can stay one ไอ 3 month.
3 months.
3 months yes
Yes.
How many pill?
แกว่าอะไรนะ
กี่เม็ดคะมีกี่เม็ดในกล่อง
One
Only one.
990 บาทมั้ง
อ่า
Okay.
ซิมบาไม่ไป ซิมบา
อันนี้เขากินยาง่ายไหมคะ
กินได้กินได้จ้ะซิม
Sit down.
อืม
เขาดื้อ
ยังมี
He's going to give it to him, yeah?
Sit down, sit down.
Sit!
เออ
Oi, oi, oi.
เขาไม่เคยมา
เขาเคยถ่ายพยาธิไหม
ตอนเล็กค่ะ ตอนเล็กถ่ายไอฉีดยาฉีดอะไรครบแล้ว
อ๋อโอเค ไหนชั่งน้ำหนักสิลูกชื่ออะไรคะตัวนี้
ซิมบา
ซิมบ้าเนาะพี่จะให้ลงประวัติไว้ไหมเพราะว่าหนูจะได้โทรแจ้งเตือนถ้า 3 เดือน
ซิมบา ไอ้นั่นมีแล้วไงก็มาแต่ที่คลินิกนี้ตลอด
เอาเหรอ
ใช่ใช่ตอนเขาตัวเล็ก
โอเค อะ ซิมบ้าเอ้าโอ้โหซิมบ้าโอ้
Overweight, yeah?
อ่ะ แป๊บหนึ่งซิมบ้าโอเคเอาขาขึ้นลงขาขึ้นเอาเอา
ๆเขาดื้อเขาไม่ค่อยอ่ะอันนั้นเขาเอาแต่ใจ
เอาพันนี้เลยค่ะเรื่องปกติเลย ประมาณ 43.85
นอนไม่ ลุก
Too much? Too big?
ไป ที่นี่ไม่ลุกที่นี่น่ะนอนแล้ว
บิ๊ก
Him not get up.
ก็ งั้นเดี๋ยวถ่ายพยาธิให้เลยเดี๋ยวนะพี่
Oh, hey.
นะ
Is she giving the pill?
อยู่
บ้านเลขที่เท่าไหร่คะ
555/27หมู่บ้านเมืองใหม่ She wanna
ซิมบ้านะคะคุณอนงนะคะ
she จ้ะ she wanna give pill for worm inside too.
Fine.
What you think?
How much?
เท่าไหร่คะยาฆ่าพยาธิ
ยาถ่ายพยาธินี่จะอยู่ของเขาอ่ะเขา4 เม็ด4 เม็ดเลย4 เม็ดจะอยู่ที่มันตกเม็ดละ80 บาทอะค่ะ
One pill 80 บาท Four pill how much you
Okay.
320 แล้วก็จะบวกอันนี้940ก็จะเป็นทั้งหมด1,260
นั่นเด้
บาท
1,210 บาท
1,260
1,260 บาท 1,260 บาทแมวพี่น้องเนี่ยเมื่อก่อนสิมามานี่ล่ะ มาไอ้หนูมา
เขาวัคซีนครบไหมพี่หนูดูในประวัติเหมือนไม่ครบเลยหรือว่าพี่ไปฉีดที่อื่นเหรอ
ครบครบครบจ้ะ เขาตอนไปซื้อมาเขาฉีดแล้วไงแต่ทีนเขาเลยบอกว่า2
อ๋อ โอเค
เดือนค่อยมาฉีดไง
โอ้โหฉีด อ่ะ
Simba, Simba.
Come on
Can
Sit, sit, sit,
you hold?
sit,
Can you hold?
sit.
กินไหมกินไหมว้า
Oh, nice.
ยกินไหมเนาะไม่กินไม่กิน
อันนี้กินง่ายค่ะยาเห็บหมัดตัวนี้จะกินง่ายมาก
กินไหม Him eat
ส่วนตัวเนี้ ยถ้ากินยากจะเป็นตัวนี้จะเป็นยาถ่ายพยาธินะคะ
อ๋อโอ้
ของเขาจะ4 เม็ดเพราะว่า 10 กิโลปกติเขากินบาร์ฟไหม
Him eat. ไม่ค่อยให้กินนะกิน
กินแต่ยานี่ใช่ไหมกินแต่อันนี้เนาะ
ใช่ รู้จักทุกอย่างคายทิ้งก็เป็น
Oi, oi, good.
อันนี้ยังไม่กิน
เห็นไหม
<laughs>
คายทิ้ง
เออ
คายทิ้งก็เป็น
โอเค
Here, here, here.
โอ้ซิมบ้า come on โอเค
Look, look, look. Oh, oh.
เขาคายเก่งเก่ง
Oh, oh,
กินอันนี้ยา
นั่น
oh, oh,
กินโอ
เห็นไหม บ้อกแล้วเขาคาย
oh.
เห็นไหมเขาคายเขาฉลาด
โอ้ยเก่งหลาย
<laughs>
เดี๋ยวนะเดี๋ยวจับยัดใหม่แล้วกันนะคะพี่
นิดเดียว
ขนมหลกขนม
Look, look, look. Oi.
ยังว่าฉลาดพ่อ
ซิมบ้าซิมบ้าแป๊บเดียว
Ah, ah, ah.
อันนี้ผสม
Just we scare you now.
เย่ไอ
Sit down. Sit. Sit. Wait.
ไม่เอาไม่เอาพอแล้วซิมบ้า นอน โอ้ยสุดยอดพันเนี้ย เหนื่อย
เขา alert ค่ะตอนนี้
ฮะ
You got a bin? Put bin.
Sit sit ไม่ไปไหนแล้ว ไอตอนที่เขามีปัญหาจมูกเปื่อยก็มาขูดอยู่ที่นี่แหละค่ะจำได้ไหมตอนเล็กๆนี่แหละ
อ๋อจำได้จำได้ ที่เขาเป็นที่นี่ใช่ไหมเป็น คุณหมอบอกว่าเป็นอะไรนะ
ใช่ใช่จากไปหาหมอแล้วอาการเป็นยังไงจังสิล่ะพี่น้องเรื่องใส่ซิเมื่อยยา ผมไปหาหมอมาแล้ว อาการผมเลยจังสิแหละอ้อนแม่ มันจะได้ไม่มี ไปหาพี่ไปไปไป แม่นไปหาพี่ go ไป go อย่าไปทำน้องหลังจากกลับมาจากเที่ยวเบิง นอนแมบอยู่ผลคนหนึ่ง หมดเรี่ยวหมดแรง ไปล้างแก้วบ่นี่ สวัสดีค่ะพี่น้องไปแล้วพี่น้องเอ้ยไปหาหมอเสร็จแล้ว